เจ้าแมวแสนน่ารักที่เดินเล่นไปมาบ้างก็เล่นกับคนที่เข้ามาอุ้มแบบคุ้นเคย คือบรรยากาศของคาเฟ่แห่งใหม่ในฉนวนกาซาค่ะ ที่มีชื่อว่าเหมียวแคทคาเฟ่ ต้องบอกว่านี่เป็นคาเฟ่แมวแห่งแรกในฉนวนกาซานะคะ ที่สร้างขึ้นเพื่อหวังเยียวยาจิตใจผู้คนที่ต้องตกอยู่ในภาวะสงคราม เพราะว่าฉนวนกาซาเป็นบริเวณที่มักจะเกิดการสู้รบระหว่างกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์กับทหารอิสราเอลอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งภายในคาเฟ่แมวแห่งนี้ก็ตกแต่งด้วยหญ้าเทียมและอุปกรณ์สำหรับให้แมวได้ปีนป่าย ซึ่งลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่สามารถเข้ามานั่งเล่นกับแมวน่ารักหลายสายพันธุ์ที่มีอยู่กว่า สิบ ตัวได้ค่ะ
مشروع بسيط
ด้านเนมามาบาทเจ้าของร้านบอกว่าเธอตั้งใจสร้างคาเฟ่นี้ขึ้นมาเพื่อคนรักแมวโดยเฉพาะ
وفكرته بسيطة، وأنا استلهمتها من شغفي بالقطط منذ الصغر.
แต่ว่า ใครที่ไม่ได้เลี้ยงแมว แต่ว่าอยากจะมาเล่นกับเจ้าเหมียวก็สามารถมาเติมพลังบวกกันได้ที่นี่นะคะ ขณะที่ลูกค้าที่มาใช้บริการก็คิดว่าแม้คาเฟ่แมวจะดูไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศของฉนวนกาซาสักเท่าไหร่ แต่มันก็ช่วยสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้คนได้ไม่น้อย ซึ่งหลังจากเปิดบริการก็มีเหล่าคนรักแมวเดินทางมาที่นี่กันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ก็จะคิวแน่นเป็นพิเศษ ซึ่งผู้ที่อยากจะมาเล่นกับแมวก็ต้องจ่ายค่าบริการนะคะที่ สองจุดหกห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งชั่วโมงค่ะ